สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ตั๋วปารีส 2 เสี่ยนิก วางแผนสื่อ ทวง 30,000 ล้านคืน พ่วงล้ม 112 จุดเริ่ม Royalist Marketplace สนธิแฉภาคต่อ ตั๋วปารีส เปิดรายงานคำซักค้านในศาลอังกฤษ เสี่ยนิกนพพร ติดต่อแอนดรูว์แม็กเกรเกอร์ ช่วยพาหนีไปอยู่ฝรั่งเศส หลังโดนคดีหมิ่นเบื้องสูงเมื่อปี 57 หลังจากนั้นสุมหัวกันหาทางยกเลิกมาตรา 112 พร้อมวางแผนสื่อกอบกู้วินเอเนจีโฮลดิ้งทวงคืนหุ้น 30,000 ล้าน วางเครือข่ายสื่อทั้งในและต่างประเทศเป็นระบบ โดยเสี่ยนิกเป็นผู้ออกทุน ทั้งยังจัดเวิร์กช็อปนักเคลื่อนไหวจากประเทศเพื่อนบ้าน มีประวินรวมถึงภรรยาโรมเข้าร่วม เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิด Royalist Marketplace ใน Facebook แพร่ข้อมูลเท็จจาบจ้วงสถาบัน ในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิหรือสนธิทอล์กวันศุกร์ที่ 8 กันยายน 2566 นายสนธิลิ้มทองกุล ผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์เครือผู้จัดการ ได้เปิดโปงขบวนการตั๋วปารีสหรือนายทุนผู้อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหว เพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หลังจากรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิเมื่อวันศุกร์ที่ 4 สิงหาคม 2566 ได้เปิดเผยถึงชื่อเสียงและหน้าตาของนายทุนตั๋วปารีส ซึ่งก็คือนายนิกนพพร สุพิทักษ์ อดีตผู้ก่อตั้งบริษัทวินเอเนจีโฮลดิ้งจำกัด โดยในปี 2557 นายนิกได้ก่อเหตุจ้างวานสามพี่น้องตระกูลอัครพงษ์ปรีชา ซึ่งเป็นอดีตนายทหารและข้าราชการในวัง ขู่บังคับนายบัณฑิต โชติวิทยกุล อดีตหุ้นส่วนธุรกิจให้ลดหนี้ให้จาก 120 ล้านบาท เหลือ 20 ล้านบาท โดยแอบอ้างเบื้องสูง และเป็นสาเหตุให้มหาเศรษฐีหนุ่มอย่างนิกนพพรถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 และรีบหลบหนีไปยังต่างประเทศ เมื่อ 9 ปีที่แล้ว ในการหลบหนีออกนอกประเทศ นายนิกนพพรหรือนายทุนตั๋วปารีสได้รับความช่วยเหลือจากนายแอนดรูว์แม็กเกรเกอร์มาเชล อดีตผู้สื่อข่าวรอยเตอร์ชาวสกอตแลนด์ ซึ่งมีภรรยาเป็นคนไทย และหลบหนีคดีม.112 ออกจากประเทศไทยไปก่อนหน้า โดยนายแอนดรูว์ได้ช่วยเหลือให้นายนิกนพพรหลบหนีผ่านชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อไปอาศัยอยู่กับนายแอนดรูว์และภรรยาที่กัมพูชาก่อน ที่ในอีก 2 วันต่อมา จะให้นายนิกเดินทางต่อเพื่อไปลี้ภัยยังประเทศฝรั่งเศส นอกจากนี้นายนิกนพพรยังได้รับความช่วยเหลือจากนายแอนดรูในการยื่นคำขอลี้ภัยและหลักฐานต่างๆเพื่อสนับสนุนการขอลี้ภัยในประเทศฝรั่งเศสด้วย หลังจากเปิดเผยถึงเรื่องตั๋วปารีสไปเป็นเดือน แล้วแต่คนที่ถูกเอ่ยถึงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนายนิกนพพรสุพิพัฒน์นายแอนดรูเมกเกรเกอร์มาเชลนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุล นายประวินชัชวาลพงษ์พันธ์นายรังสิมันต์โรมสสพรรคก้าวไกล พลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล นายปิยบุตรแสงกนกกุลนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ รวมไปถึงแกนนำพรรคก้าวไกลกับคณะก้าวหน้าทั้งหลาย นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ช่อพันนิกาวานิชนายวิโรจน์ลักษณาอดิศรนายชัยธวัฒน์ตุลาธนที่เห็นชอบออกมาแถลงข่าวโน่นนี่ชอบออกมาโพสต์โซเชียลมีเดียจุดประเด็นโน่นประเด็นนี่เป็นรายวัน แต่พอเรื่องนี้กลับเงียบสนิทไม่ออกมาปฏิเสธเรื่องตั๋วปารีสให้คอนดอมส้มกับพวกสาวกชื่นใจว่าไม่จริง บอกมาหน่อยสิครับว่าไม่จริงไอ้สนธิไอ้แปะลิ้มมันพูดเท็จ จะฟ้องศาลฐานหมิ่นประมาทให้เข็ดหลาบ มันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จถ้าไม่จริงก็บอกสิครับ ฟ้องสิครับหรือพวกคุณไม่กล้าเพราะรู้อยู่เต็มอกว่าเรื่องตั๋วปารีสที่ผมพูดนั้นเป็นเรื่องจริง หรือไม่รู้ว่าเอกสารที่อยู่ในมือผมนั้น ยังมีข้อมูลอะไรอีกบ้างก็เลยไม่กล้าฟ้อง นายสนธิกล่าวต่ออีกว่า ในสื่อไทยบางพวก มีพวกกองเชียร์พรรคก้าวไกลที่ทำตัวเหมือนเป็นนักวิชาการผู้รู้แซงทำเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชี้นำสังคม ด้วยความรู้และข้อมูลผิดๆหรือข้อมูลแบบไม่ครบถ้วน โดยแฝงไว้ด้วยอคติและวาระซ่อนเร้นในการล้มล้างสถาบัน พอศาลอังกฤษมีคำพิพากษาเรื่องการแย่งชิงหุ้นบริษัทวินเอเนจีโฮลดิ้งจำกัด ก็ออกมาเชียร์นายนิกนพพรสุพิทักษ์ เหมือนเป็นฮีโร่คนหนึ่งแต่ไม่ได้รู้เรื่องความตื้นลึกหนาบางของคดีและเล่ห์เหลี่ยมของต่างชาติ เพราะพวกนี้ได้อ่านแค่สรุปคำพิพากษาศาลอังกฤษความยาวแค่ประมาณ400หน้า แต่จริงๆแล้วในการให้การของนายนพพรและผู้เกี่ยวข้องกับคดีวินเอเนจีนั้นมีรายละเอียดมากมายหลายพันหน้า ซึ่งมีข้อมูลและรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจมากๆโดยไม่ได้ถูกบรรจุเอาไว้ในคำพิพากษาแต่จะหยิบยกมาเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ เปิดลับกลยุทธ์สื่อทวงคืนธุรกิจนายทุนตั๋วปารีส รายละเอียดของการติดต่อสื่อสารระหว่างนายนิกนพพรกับนายแอนดรูแม็กเกรเกอร์มาเชล มีอยู่ในเอกสารรายงานคำซักค้านต่อศาลอังกฤษของนายนิกนพพรสุพิพัฒน์เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ทั้งนี้เวลาขึ้นศาลอังกฤษ ทนายความสามารถดึงข้อมูลหลักฐานการซักค้านมาจากข้อมูลการใช้โทรศัพท์ในอีเมล ในแชทและข้อมูลการสื่อสารทางช่องทางทั้งหลายที่อยู่ในแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น WhatsApp ที่ฝรั่งใช้หรือ Line ที่คนไทยชอบใช้ ข้อมูลที่ล่องลอยอยู่บนคลาวด์เซิร์ฟเวอร์ เขามีอำนาจอย่างถูกกฎหมายในการให้หน่วยสืบราชการลับ หน่วยข้อมูลข่าวกรอง ดึงข้อมูลเหล่านี้มาใช้ในศาล ซึ่งข้อมูลจำนวนมากที่ถูกใช้ซักค้านนายนิกนพพรนั้น ก็ถูกดึงมาจากช่องทางการติดต่อสื่อสารของนายนิกนพพรกับบุคคลต่างๆ คุยทุกเรื่องกับสนธิตอนนี้จะเปิดเผยถึงรายละเอียดของการติดต่อสื่อสารระหว่างนายนิกนพพรกับนายแอนดรูว์แม็กเกรเกอร์มาเชล อดีตผู้สื่อข่าวรอยเตอร์ ซึ่งสองคนมีสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นกันมาก และหลังการหลบหนีคดีม.112 ไปอยู่ฝรั่งเศสแล้ว ทั้งสองคนก็ได้สุมหัวกันเพื่อวางแผนจะทวงคืนทรัพย์สมบัติของนายนิกนพพรกลับคืนมา สำหรับเรื่องกลยุทธ์สื่อในคำพิพากษาหน้าที่ 85 ระบุเรื่องไว้เพียงสั้นๆ แค่2ย่อหน้าเท่านั้น เกี่ยวกับเรื่องราวของการติดต่อในการวางแผนเรื่องนี้ระหว่างนายนิกนพพรนายทุนตั๋วปารีสกับนายแอนดรูว์แม็กเกรเกอร์มาเชล แต่ว่าในรายละเอียดคำซักค้านต่อศาลอังกฤษของนายนิกนพพรสุพิพัฒน์เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 นั้น มีการพูดถึงเรื่องนี้เมื่อนำมาถอดเทปแล้วคิดเป็นจำนวนหลายสิบหน้า ครั้งที่แล้วได้เกริ่นให้ฟังไปแล้วว่า นายแอนดรูว์แม็กเกรเกอร์เป็นผู้วางแผนการดำเนินปฏิบัติการด้านสื่อให้นายนิกนพพรโดยมีจุดประสงค์หลักคือ กดดันฝั่งนายนพณรงค์เดชให้คืนหุ้นบริษัทวินเอเนอร์จีให้กับนายนิกนพพรและทำให้บริษัทวินเอเนอร์จีสามารถเข้า IPO หรือสามารถทำการเสนอขายให้กับประชาชนเป็นครั้งแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยให้ได้ กลับมาที่รายละเอียดเอกสารรายงานซักค้านต่อศาลอังกฤษของนายนิกนพพรสุพิพัฒน์เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 สรุปให้เข้าใจง่ายๆดังนี้ ปี 2557 เมื่อนายนิกนพพรสามารถหลบหนีคดีอาญามาตรา 112 และลี้ภัยอยู่ในประเทศฝรั่งเศสได้ ก็ยังคงติดต่ออยู่กับนายแอนดรูอย่างสม่ำเสมอ ในฐานะเพื่อนสนิทที่ให้ความช่วยเหลือต่อกัน ต่อมาในวันที่ 5 มีนาคม 2559 หรือคศ 2016 หรือประมาณ 7 ปีครึ่งที่แล้ว มีหลักฐานว่านายแอนดรูว์แม็กเกรเกอร์ได้ส่งอีเมลโดยแนบร่างกลยุทธ์สื่อความยาว 6 หน้ามาให้กับนายนิกนพพร โดยร่างฉบับนี้นายแอนดรูว์ใช้ชื่อว่า กลยุทธ์แคมเปญสื่อในการกอบกู้ Wind Energy Holding ร่างแผนกลยุทธ์สื่อฉบับนี้ นายแอนดรูส่งให้นายนิกนพพรผ่านอีเมล พร้อมกับเขียนข้อความลงไปในอีเมลถึงนายนิกนพพรด้วยว่า ขออภัยที่ล่าช้า การค้นคว้าใช้เวลานานกว่าที่คิด สิ่งที่แนบมาด้วยนี้ก็คือ ร่างแรกของกลยุทธ์สื่อ เมื่อคุณมีเวลาก็บอกด้วยแล้วกันว่าคุณคิดว่าอย่างไร หากคุณคิดว่ามันมีประเด็นดีสำหรับการถกเถียงกันต่อ ผมสามารถเดินทางมาปารีสได้ในวันจันทร์เพื่อพูดคุยกันต่อ ไม่กี่วันต่อมา นายนิกนพพรก็ออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางและค่าโรงแรมที่พักให้นายแอนดรูว์แม็กเกรเกอร์ เพื่อมาประชุมร่วมกันกับนายนิกนพพรที่กรุงปารีสฝรั่งเศส เพื่อพูดคุยกันในเรื่องของรายละเอียดของกลยุทธ์สื่อต่อ นี่เป็นรายละเอียดคำให้การของนายนิกนพพรต่อศาลโดยยอมรับถึงการมาประชุมกับนายแอนดรูว์แม็กเกรเกอร์ที่กรุงปารีสในช่วงเดือนมีนาคม 2559 เขาว่าอย่างนี้ครับ ผมจะอ่านให้ฟังแบบคำต่อคำ ต่อไปนี้เป็นคำซักถามในศาลโดยนายนิกนพพรเป็นผู้ตอบ ถาม คุณได้พบกับเขาคือนายแอนดรูที่ปารีสในช่วงระหว่างวันที่ 5 ถึง 20 มีนาคมใช่ไหม นิกนพพร ใช่ครับ ถาม เขาพักที่ปารีสใช่ไหม คุณได้จ่ายเงินให้เขาเป็นค่าโรงแรมหรือเปล่า นิกนพพร ใช่ครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น ถาม คุณจ่ายเงินให้เขาพักที่ไหน นิกนพพร ผมจำไม่ได้ ถาม ในโรงแรมดีๆหรือเปล่า นิกนพพร ผมคิดว่ามันเป็นโรงแรมดีแหละ แต่ไม่ใช่โรงแรม5ดาว ถาม แล้วพวกคุณสองคนนัดพบกันที่ไหนที่กรุงปารีส นิกนพพร น่าจะเป็นที่บ้านพักของผม ถาม ที่บ้านพักของคุณ นิกนพพรตอบ ใช่ครับ วันที่ 20 มีนาคม 2559 นายแอนดรูส่งอีเมลถึงนายนิกนพพรระบุว่า ขอบคุณมากๆอีกครั้งสำหรับการรับรองที่ปารีส มันยอดเยี่ยมมากที่ได้เจอคุณ หลายคนอาจสงสัยว่าเวลาพวกนี้เขาวางแผนกลยุทธ์ด้านสื่อสารมวลชนเขาทำกันอย่างไร ในแผนกลยุทธ์สื่อเขาลงรายละเอียดถึงการกำหนดวัตถุประสงค์ วางกลยุทธ์กำหนดยุทธวิธี ยกตัวอย่างเช่น การใช้ชื่อบนดินใต้ดิน นักข่าว นักวิเคราะห์ ยกระดับเมื่อยุทธวิธีประสบผลสำเร็จ มีการประเมินความเสี่ยง มีการกำหนดแหล่งปล่อยข่าว ที่พร้อมจะพูดในสิ่งที่ทางนิกนพพรและแอนดรูว์แม็กเกรเกอร์ประสงค์จะปล่อยออกไปทั้งบนดินและใต้ดิน มีการ list รายชื่อสื่อทั้งต่างประเทศและในประเทศไทย รวมไปถึงนักวิเคราะห์ที่อยู่ในข่ายอย่างในเอกสารแผนกลยุทธ์สื่อที่นายแอนดรูส่งถึงนายนิกนพพรก็มีการระบุถึงสื่อต่างชาติ ให้ใช้ Financial Times Bloomberg Wall Street Journal Deal Street Asia เป็นต้น สื่อในประเทศให้ใช้บางกอกโพสต์ระบุชื่อนายนพพรวงศ์อนันต์ ซึ่งต่อมาไปอยู่กับ BBC ไทย และนายประวิตรโรจนพฤกษ์ผู้สื่อข่าวของข่าวสดอังกฤษ นอกจากนี้ยังปรากฏชื่อนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์หลายแห่ง เช่น CIMB KT Simco Philip ธนชาติ กรุงศรี เป็นต้น ถามว่าแม้วันนี้นายนิกนพพรจะชนะคดีที่อังกฤษ ทวงเงิน 30,000 ล้านกลับมาได้ หรือสามารถกลับมาเป็นเจ้าของถือหุ้นใหญ่บริษัทวินเอเนจีได้จริงๆแล้ว นายนิกนพพรจะสามารถนำบริษัทของตัวเองเข้า IPO ในตลาดหลักทรัพย์ได้อย่างไร เพราะตัวเองยังมีคดีม.112 และเป็นผู้ลี้ภัยอยู่ คำตอบก็คือไม่มีทางทำได้ ดังนั้นหนทางหนึ่งที่เขาจะกลับมาได้แบบเท่ๆโดยไม่มีคดีพัวพัน วิธีดังกล่าวนี้ไม่พ้นก็คือการล้มม.112 เสีย หรือไม่ก็บ่อนเซาะทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ให้อ่อนแอเสียเลย เพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองให้ตัวเองสามารถกลับมาทวงหุ้นและทรัพย์สินของตัวเองให้ได้ ด้วยเหตุนี้ถึงแม้ว่ากลยุทธ์แคมเปญสื่อในการกอบกู้ Win Energy Holding จะไม่ได้มีเนื้อหาเกี่ยวกับขบวนการล้มมาตรา 112 และขบวนการทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยโดยตรงก็ตาม แต่บุคคลที่ดำเนินการดังกล่าวกลับเป็นบุคคลกลุ่มเดียวกันที่ยังสะท้อนให้เห็นภาพชัดว่าความเคลื่อนไหวของคนกลุ่มนี้นั้นมีการดำเนินการอย่างเป็นระบบระเบียบ มีการวางกลยุทธ์มีการกำหนดยุทธวิธีมีการวางเครือข่ายทั้งสื่อในประเทศสื่อต่างประเทศนักวิเคราะห์นักวิชาการและนักเคลื่อนไหว มีการกำหนดการให้เงินทุนมีการวางไทม์ไลน์วางแผนประเมินความเสี่ยงต่างๆอย่างรอบคอบ ดังที่ได้เปิดหลักฐานให้เห็นชัดๆไปแล้วเมื่อครั้งก่อนว่า จากหลักฐานการสนทนาผ่านแอปพลิเคชัน LINE ของนายซิ่วศิลปินกราฟฟิตี้หรือชื่อจริงคือนายสมรนนท์แย้มอุทัย ซึ่งออกมาเปิดโปงเรื่องการสัมมนาที่ประเทศฝรั่งเศสของนายทุนและกลุ่มเคลื่อนไหวที่ต้องการล้มสถาบัน นอกจากนี้ยังเปิดเผยถึงข้อความสนทนาระหว่างนายซิ่วกับนายเคนิกปารีสซึ่งชัดเจนว่ามีการเชื่อมโยงถึงขบวนการด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์โดยผ่านนักวิชาการเช่นนายประวินนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลรวมไปถึงการรวบรวมเอาเครือข่ายสื่อมวลชนต่างๆเพื่อรายงานข่าวและส่งปาปารัสซี่ไล่ตามความเคลื่อนไหวของสถาบันในต่างประเทศ เพื่อให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ประชาชนชาวไทย โดยตัวอย่างที่ระบุไว้ชัดก็คือ หนังสือพิมพ์บายของเยอรมัน ซึ่งเป็นสื่อเยอรมันที่จ้างช่างภาพปาปารัสซี่ตามถ่ายภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสี่ยนิกแอนดรูปวิน โรม ร่วมเสวนา ตั๋วปารีส ล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ 12 สิงหาคม 2566 นายซิ่วศิลปินกราฟฟิตี้ยังได้เปิดเผยถึงรายละเอียดบางส่วนของการเวิร์กช็อปสัมมนาที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 กรกฎาคม 2561 หรือเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว ซึ่งใช้ชื่อว่า Southeast Asia and South Asia Workshop and Retreat 2018 จัดโดยมูลนิธิอาเซียนเฮาส์หรือองค์กรซ่อนรูปของเยอรมัน ที่มีบทบาทในการออกมาเคลื่อนไหวสนับสนุนม็อบ 3 นิ้วอย่างชัดเจน โดยในการสัมมนาเวิร์กช็อปดังกล่าว นอกเหนือจากนักเคลื่อนไหวในประเทศเพื่อนบ้านของไทย เช่นพม่า กัมพูชา ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ปรากฏชื่อของบุคคลที่น่าสนใจ อย่างเช่น นายปวินชัชวาลพงษ์พันธ์ นางสาวอีวาน่า คูเนียวติ ภรรยานายรังสิมันต์โรม ช่างภาพและนักเคลื่อนไหวในสังกัด Amnesty International นายแอนดรูว์ แม็กเกรเกอร์ มาเชล นอกจากนี้ในเอกสารบันทึกสรุปการสัมมนาเวิร์กช็อปดังกล่าว ยังมีไฮไลท์ที่สำคัญ คือปรากฏชื่อของเสี่ยนิกนพพรสุพิพัฒน์นายทุนตั๋วปารีสอยู่ด้วย โดยในประเด็นนี้นายซิ่วศิลปินกราฟฟิตี้ได้ออกมาจี้ถามให้นายปวินช่วยตอบด้วยว่า ในส่วนของอาจารย์ปวิน รบกวนตอบให้ตรงคำถามนิดนึงนะครับ ว่าถ้าไม่มีอะไรในขณะที่รายชื่อคนโดน 112 ก็เต็มงานทำไมถึงต้องซ่อนชื่อนพพรไว้ล่ะครับ ก็แค่สัมมนาธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เหรอทำไมต้องไม่กล้าเปิดชื่อนี้ล่ะครับ แล้วเงินที่จัดงานวันนั้นเงินใครนะครับ พร้อมทั้งยังโพสต์ต่อด้วยว่าเสี่ยนิกนายนพพรแม้จะไม่ได้ปรากฏชื่อว่าเป็นผู้ร่วมสัมมนา แต่ก็มีหลักฐานว่าอยู่ในงานสัมมนาและได้พบเจอนายปวินและนายแอนดรูทั้งยังนั่งเกือบจะหัวโต๊ะของการสัมมนาดังกล่าวด้วย ในที่นี้จะไม่ลงลึกถึงเนื้อหาของการสัมมนาเวิร์กช็อปครั้งดังกล่าวที่กรุงปารีสฝรั่งเศส เพราะจะมีรายละเอียดมากเกินไป แต่สามารถหาอ่านได้ในทวิตเตอร์และโซเชียลมีเดียของนายซิ่วได้ อย่างไรก็ตาม มีหลักฐานว่าการสัมมนาดังกล่าว เป็นจุดเริ่มต้นของหลาย ๆ อย่าง ยกตัวอย่างเช่น ขบวนการและแนวร่วมม็อบ3นิ้ว ม็อบนักศึกษาในอีกหลายปีต่อมา การจัดตั้งกลุ่ม Facebook Royalist Marketplace ซึ่งนายปวีณก่อตั้งขึ้นเมื่อเมษายน 2563 เพื่อปลุกระดม ปล่อยข่าวเท็จข่าวปลอม และข้อมูลต่างๆ เพื่อให้ร้ายและทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยกลุ่ม Facebook ดังกล่าวในเวลาต่อมา มีผู้เข้าร่วมนับล้านคน นี่คือการจัดการของเขาจากการวางกลยุทธ์สื่อบนกระดาษเพียงไม่กี่หน้านำมาสู่การสัมมนาเชิงปฏิบัติการ สร้างแนวร่วม และนำมาสู่การใช้สื่อเพื่อปลุกระดมผู้คนในประเทศ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านของเรา ให้เข้าร่วมกับการเคลื่อนไหวของเขา เพื่อล้มล้างสถาบันหลัก สถาบันสำคัญในประเทศไทย เพื่อเป้าประสงค์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 การล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ หรือการเปิดประตูให้ฝรั่งชาติตะวันตกเข้าแทรกแซงการเมืองในประเทศไทย และในภูมิภาคอาเซียน ด้วยเหตุนี้จึงไม่แปลกใจเลยที่ทำไมในช่วงหลังเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม เมื่อพรรคก้าวไกลและคุณพิธาออกมาแสดงความอหังการว่าจะเป็นรัฐบาลและนายกรัฐมนตรี แต่ถูกประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นพม่ากัมพูชาออกมาแสดงความเป็นปฏิปักษ์อย่างชัดเจน ก็ผลพวงมาจากการกระทำเหล่านี้ทั้งสิ้น ไว้ผมจะทยอยนำรายละเอียดเรื่องตั๋วปารีสนี้มาเรียบเรียงสรุปให้ฟังและขยายความต่อว่า ขบวนการอันชั่วช้านี้ได้ทำอะไรไปแล้วกำลังทำอะไรอยู่ และจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกต่อไปในอนาคต นายสนธิกล่าว Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ